บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด ผ่าน เก้า ข้อนี้ครบ ได้เงิน สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ใครที่ผ่าน เก้า ข้อนี้ครบทุกข้อได้รับเงิน สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ วันนี้คลิปนี้เราไปเร็วๆกันเลยนะฮะ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ ประหยัดเวลานะครับ ดูแล้วจะได้ไปทำอย่างอื่นกันต่อ โอเค ไปกันเลยครับ เริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งครับ ก็คือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ลงทะเบียนผ่านบัตรผ่านยืนยันตนผ่านนะครับ เอาว่าเป็นรุ่นใหม่เท่านั้นนะ ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินนะครับ รุ่นเก่าไม่นับนะ ถ้าเร็วไปนะพิมพ์บอกกันมาได้นะ จะได้ปรับให้ช้าลงกว่านี้นะครับ โอเค เนื่องด้วย หลายท่านนะครับ จะต้องประหยัดเวลากันนะครับ จะได้ไปทำอะไรกันต่อ โอเคครับ อันนี้ด่วนหน่อยนะ โอเคครับ สำหรับข้อที่หนึ่ง ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ใครที่ยังไม่ได้สมัครบัตรสวัสดิการเดี๋ยวเราติดตามนะครับ ตอนนี้เร็วๆนี้เนี่ย ใครที่ติดตามกันอยู่นะครับ ติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลย ถ้ามีการเปิดลงทะเบียนเนี่ย เร็วๆนี้อาจจะมีนะ ถ้ามีเนี่ยภายในปีนี้จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวกันนะ โอเคครับ ไปต่อกันครับ หากคุณได้บัตรสวัสดิการ คุณต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่งผลให้มีข้อที่สองนี้ ถ้าหากว่าคุณทำผิดกฎ เช่นไม่ว่าจะแลกเงินสดเนี่ย หรือว่าซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อ หรือไปฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้กับร้านค้าครับ การกระทำแบบนี้เนี่ยรัฐมองว่าผิดกฎทุกอย่างนะครับ ดังนั้นผมมองว่า เรื่องนี้ก่อนที่คุณจะทำนะครับ ต้องคิดให้ดีๆ เพราะว่าจะทำให้คุณ โดนยกเลิกสิทธิ์ ในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณโดนยกเลิกสิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วเนี่ย มันกู้คืนกลับมาไม่ได้นั้นเนี่ยคิดให้ดีๆครับ ก่อนที่ จะไปทำตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยใจเย็นๆนะ ก่อนที่คุณต้องการจะไปทำ ผิดกฎ นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะถ้าหากคุณพลาดในเรื่องนี้เนี่ย ผมมองว่าแก้ยากนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะ เสียเวลาด้วย ดังนั้นข้อนี้ข้อที่สองครับ ไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถึงจะรอดนะ ถ้าคุณเคยทำผิดกฎก็จะโดน ได้นั่นเองครับ นี่คือในส่วนของข้อที่สองครับ ไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข้อที่สามนะครับ มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พร้อมใช้เงิน ทุกครั้งที่คุณจะไปใช้เงินต้องมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่นี่คุณท่านรู้อยู่แล้วนะครับ แต่บอกไว้สำหรับเผื่อใครที่บัตรประชาชนคุณเนี่ยมีการหายนะครับ แล้วต้องไปทำบัตรใหม่เนี่ย อันนี้อย่าไปรีบรีบไปทำบัตรใหม่ด้วย เพื่อที่พร้อมจะใช้เงินนะ เพราะทุกครั้งต้องใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินครับ ข้อที่สี่นะครับ จำรหัสพินให้ได้นะ ตรงนี้สำคัญ แต่เน้นย้ำกันอีกทีครับ จำไม่ได้จำให้ได้ด้วย ถ้าลืมให้ไปที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขรหัสพินที่ถูกต้อง นะ เพื่ออนุมัติจ่ายเงินให้ได้นะครับ และนี่คือข้อที่สี่ครับ จำรหัสพินให้ได้และกดให้ถูกต้องเพื่ออนุมัติจ่ายเงินนะครับ ต่อไปครับข้อที่ห้าครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าค่าไฟฟรีแล้วสำเร็จนะครับหากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าค่าไฟฟรีเนี่ยคุณสามารถลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟรีได้นะครับค่าไฟฟรีเนี่ยได้สูงสุดสามร้อยสิบห้าบาทสำหรับคนที่ลงทะเบียนเท่านั้นใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและยังไม่ได้ลงทะเบียนค่าไฟฟรีต้องไปลงทะเบียนแล้วตอนนี้ครับด่วนเลยรีบไปลงทะเบียนเลยครับเพราะถ้าหากยังไม่ลงทะเบียนคุณจะไม่ได้รับเงินในส่วนของค่าไฟฟรีตรงนี้นะดังนั้นรีบไปลงทะเบียนวิธีการลงทะเบียนครับพิมพ์บอกมาได้ว่าต้องลงทะเบียนค่าไฟฟรีผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้กับคุณครับ ต่อไปครับข้อที่หกครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาค่าน้ำฟรี ในกรณีที่คุณยังไม่ลงทะเบียนค่าน้ำนะครับนี่คือครั้งสำคัญมากๆเหมือนกับค่าไฟเลยที่คุณจะไปลงทะเบียนได้นะครับในกรณีเนี่ยยังไปลงทะเบียนได้เลยแต่สำหรับค่าน้ำคุณจะได้หนึ่งร้อยบาทแต่ต้องใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้า เช่นเดียวกันนะครับเมื่อกี้ค่าไฟได้สามร้อยสิบห้านะต้องใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าค่าน้ำใช้ไฟไม่เกินหนึ่งร้อยก็ใช้ฟรีใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าก็ ก็จะได้สิทธิประโยชน์นะครับลดหนึ่งร้อยบาท นี่ข้อที่หก ข้อที่เจ็ดครับเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มของผู้พิการเนี่ยจะได้เพิ่มครับสองร้อยบาทในวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน อันนี้โอนเป็นเงินสดครับเป็นต้องสำหรับการจะรับเงินเนี่ยต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะครับเพื่อจะรับเงินด้วยสำหรับข้อที่เจ็ดนะ สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ข้อที่แปดครับได้รับสิทธิ์นะครับเป็นเงินผู้สูงอายุนะครับพี่มีผู้มีรายได้น้อยนะตรงนี้ได้หนึ่งร้อยบาทแปดเดือน แต่ว่ามันมีกลุ่มนี้เนี่ยเขามีการโอนเงินกันไป แล้วนะครับแต่ว่าหากคุณยังไม่ได้รับเงินมีกลุ่มเก็บตกครับหรือเรียกว่ากลุ่ม reject reject ก็คือกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินนั่นเอง คุณไม่รับเงินในวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกันยายนคุณไม่รับเงินในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม คุณจะได้รับเงินในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนครับการรับเงินก็คือสำหรับผู้ที่เกิดก่อนหนึ่งกันยายนสองห้าศูนย์แปด แล้วก็ให้คุณทำพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะครับให้เรียบร้อยผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเพื่อรับเงินครับ วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนหกแปดต้องผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยแล้วนะหากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้ยื่นหนังสือยืนยันภายใน หกพฤศจิกายนหกแปดนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆหากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์รีบไปผูกพร้อมเพย์ด่วนเลยนะครับ โอเค นะ อันนี้ก็คือในส่วนของข้อที่แปดครับ หากคุณเป็นไปตามที่ผมได้บอกนะครับยังไม่หมดนะมีข้อที่เก้าด้วยได้เงินคนละครึ่งพาร์ทครับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คือโครงการคนละครึ่งสำหรับบัตรสวัสดิการนั่นเองครับจะได้เงินแปดร้อยห้าสิบบาทนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยได้สองเดือน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับแต่ทยอยให้ก็คือพฤศจิกาแปดร้อยห้าสิบธันวาแปดร้อยห้าสิบนะครับรวมเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแต่ในเดือนนี้เราพูดถึง ในเดือนพฤศจิกาก็แปดร้อยห้าสิบ นะ เดี๋ยวผมจะบวกให้ทั้งหมดนะครับเงินที่พูดมาทั้งหมดในคลิปเนี่ยจะมาบวกให้ดูทั้งหมดนะมาดูกันเลยดีกว่า นะครับหากคุณผ่านครบทั้งเก้าข้อนะครับตรงนี้นะจำได้ใช่ไหมทั้งหมดทั้งเก้านะครับ ผ่านครบทั้งเก้าก็ครบแล้วได้ สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า มาดูกันครับ โอเควันที่หนึ่งครับคุณหนึ่งพฤศจิกายนนะคุณจะได้สามร้อยบาท เงินซื้อสินค้านะครับรวมถึงได้แปดร้อยห้าสิบบาทด้วยนะเข้าเลยแล้วก็ส่วนลดค่าหุงต้มครับ หากคุณยังไม่ได้ใช้แปดสิบบาทนี้ก็ยังอยู่นะพฤศจิกาก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทยังคงอยู่เหมือนเดิม ยังสามารถไปใช้ได้ครับเข้าวันที่หนึ่งพฤศจิกาเหมือนกัน แล้วก็วันที่สิบแปดหรือวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกเนี่ยอาจจะเป็นสิบเจ็ดหรือสิบเก้า ก็จะได้สิทธิ์ค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าสิทธิ์ค่าน้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทครับ ในกรณีใช้ไฟใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าจะได้รับความช่วยเหลือตามนี้นะ แล้วก็ทุกวันที่ยี่สิบของทุกเดือนนะครับจะได้เงินเบี้ยความพิการสองร้อยบาทโอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนอย่างที่ผมได้บอกดังนั้นหน้าที่ของคุณคือผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับก่อนจะถึงวันที่ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินสงเคราะห์ครับเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการอาชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในกลุ่มคนที่โอนเงินไม่สำเร็จครับหรือกลุ่มรีเจ็คโอนเงินในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกแปด กลุ่มนี้เนี่ยต้องไม่เคยได้รับเงินในวันที่สิบ ห้า สิบหกอ่าสิบหกขออภัย ต้องไม่รับเงินในวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกันยานะครับ แล้วก็ไม่รับเงินในวันที่ยี่สิบสี่ตุลา นะถึงจะได้รับเงินในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนแต่ต้องตามตามเงื่อนไขครับผูกความเพย์อะไรให้เรียบร้อยตามที่ผมได้บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้นะ ไปย้อนดูได้นะครับทั้งหมดเนี่ยมีอีกเงินหนึ่งก็คือเงินคนละครึ่งพัดครับอันนี้ได้วันที่หนึ่งพฤศจิกาเหมือนกันแปดร้อยห้าสิบบาท สรุปเงินที่คุณได้รับทั้งหมดครับมาดูไทม์ไลน์วันที่กัน ในเดือนพฤศจิกายนสำหรับคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ก็มีได้วันที่หนึ่ง หมดเลยนะวันที่สามร้อยแปดสิบบาทเจ็ดร้อยห้าสิบได้วันที่หนึ่ง แปดร้อยห้าสิบบาทได้วันที่หนึ่งนะครับ อ่าสามร้อยสิบห้าได้วันที่สิบแปด หนึ่งร้อยได้วันที่สิบแปดนะครับวันนี้ค่าน้ำค่าไฟออกบางคนอาจจะออกสิบเจ็ดบางคนออกสิบเก้า สองร้อยบาทเป็นเงินสำหรับ บัตรสวัสดิการและที่เป็นผู้พิการนะครับได้อันนี้ได้วันที่ยี่สิบ พฤศจิกา แล้วก็แปดร้อยบาทเนี่ย ในกรณีนี้ แปดร้อยบาทก็เป็นเงิน ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับได้วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกา เมื่อรวมกันทั้งหมดตลอดทั้งเดือนนะครับจะได้ สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า นะบัตรสวัสดิการรัฐหากคุณมีผู้สูงอายุครับตอนนี้ได้สูงสุด แปดพัน กว่าเลยนะ อยากให้คุณไปดูในคลิปนั้นนะดูต่อได้เลยนะหลังวิดีโอนี้ไปดูครับเผื่อคุณมีผู้สูงอายุในบ้านคุณมีผู้ดูแลผู้สูงอายุอยู่อาจจะได้เงินเพิ่มก็ได้รีบไปดูในคลิปนั้นต่อเลยครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไปเจอในคลิปต่อไปครับ